สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณกำลังอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพัง ก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปครับ คืนนี้เราจะไปพบกับเจ้าหญิงของคนทั้งโลก เธอคือเจ้าหญิงไดอาน่า ไดอาน่าสเปนเซอร์ เกิดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ บ้านพาร์คเฮาส์ ในแถบแซนริงแฮม ซึ่งอยู่ภายในเขตพระราชฐานของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง บ้านหลังนี้ไม่ใช่วังใหญ่โต แต่เป็นบ้านอิฐสีแดงที่รายล้อมด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี เธอไม่ได้เกิดมาในสายราชวงศ์โดยตรง แต่ชีวิตของเธออยู่ในเงาของสถาบันกษัตริย์อังกฤษมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย ตระกูลสเปนเซอร์เป็นตระกูลขุนนางผู้ยืนอยู่ข้างบัลลังก์ ไดอาน่าเป็นบุตรีของตระกูลสเปนเซอร์ ซึ่งเป็นตระกูลขุนนางเก่าแก่ที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับราชวงศ์อังกฤษมานานหลายศตวรรษ ต้นตระกูลสเปนเซอร์รับใช้ราชวงศ์ตั้งแต่ยุคกลางและมีบรรพบุรุษที่ดำรงตำแหน่งสูงในราชสำนัก บิดาของไดอาน่าคือ จอห์นสเปนเซอร์ หรือเอิร์ลแห่งสเปนเซอร์ที่แปด เขาคือสมาชิกของสภาขุนนาง และเคยเป็นผู้จัดการทรัพย์สินในราชสำนัก ส่วนมารดาคือ ฟรานเซส เชสได หญิงสาวจากครอบครัวชั้นสูงอีกสายหนึ่ง ผู้มีบุคลิกอ่อนหวานและทันสมัย ทั้งสองมีลูกด้วยกันห้าคน แต่หนึ่งในนั้นเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิด ไดอาน่าเป็นลูกสาวคนที่สาม มีพี่ชายชื่อชาลส์สเปนเซอร์ ซึ่งภายหลังกลายเป็นเอิร์ลแห่งสเปนเซอร์รุ่นต่อมา แม้ครอบครัวจะดูอบอุ่น แต่ในภายนอกในชีวิตเด็กของไดอาน่าเต็มไปด้วยบาดแผลลึกที่ยากอธิบาย เมื่อไดอาน่าอายุเพียงหกปี พ่อและแม่ของเธอหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการ เหตุการณ์นี้สร้างรอยร้าวในจิตใจของเด็กหญิง ผู้ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เธออยู่ภายใต้การดูแลของบิดา และต้องเห็นแม่ของเธอจากไปอยู่กับชายคนใหม่ที่ชื่อปีเตอร์แชนคลาย จากเวลานั้นคือการแตกหักในครอบครัวที่ไม่มีใครพูดถึงตรงๆ แต่สำหรับไดอาน่ามันคือความเหงาครั้งแรกที่เธอรู้จัก ไดอาน่าไม่ใช่คนเรียนเก่ง เธอล้มเหลวในการสอบวุฒิระดับกลางถึงสองครั้ง และไม่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแบบลูกขุนนางคนอื่นๆ แต่ไดอาน่ามีพรสวรรค์ด้านอื่น เธอรักการเต้นบัลเล่ต์ชอบดูละครเวที และมีหัวใจที่อ่อนไหวกับเสียงของความทุกข์ หลังจบการศึกษา จากระดับมัธยมโรงเรียนเวสต์ฮีท ไดอาน่าย้ายไปลอนดอนเพื่อใช้ชีวิตแบบหญิงสาวอายุ สิบแปด ปีตามลำพัง เธอทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กในสถานรับเลี้ยงเด็ก พักอยู่ในแฟลตกับเพื่อนสาวหลายคน ใช้ชีวิตด้วยเงินค่าจ้างไม่มาก แต่กลับมีชีวิตเรียบง่ายและเป็นอิสระ แม้จะเป็นประชาชนธรรมดา แต่ไดอาน่าเติบโตมาท่ามกลางกลิ่นอายของราชวัง ตระกูลเธอมีสายสัมพันธ์กับราชวงศ์อังกฤษมาหลายรุ่น คุณย่าของเธอคือเลดี้เฟอร์มอย ซึ่งเคยเป็นข้าหลวงประจำสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธ พระราชชนนี นั่นหมายความว่าไดอาน่าเคยพบกับเจ้าฟ้าชายชาลตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพียงแต่เธอไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะกลายมาเป็นทั้งความรักและความเจ็บปวดที่สุดในชีวิต ปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ้าฟ้าชายชาลพระโอรสในสมเด็จพระราชินีนาถทรงเริ่มมีข่าวกับหญิงสาวหลายคน หนึ่งในนั้นคือเลดี้ซาร่าสเปนเซอร์ พี่สาวของไดอาน่า แต่ความสัมพันธ์นั้นกลับจืดจางลง และไดอาน่าหญิงสาวขี้อายที่อยู่ข้างๆอย่างเงียบงัน กลับกลายเป็นที่ได้รับความสนพระทัย วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สำนักพระราชวังอังกฤษ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเจ้าฟ้าชายชาลพระราชโอรสองค์ใหญ่ในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ได้ทรงมั่นหมายกับหญิงสาวชาวอังกฤษที่มาจากตระกูลขุนนางผู้หนึ่ง หญิงสาวคนนั้นคือไดอาน่าสเปนเซอร์ ในวัยเพียง สิบเก้า ปีในขณะนั้น การมั่นหมายครั้งนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลก และกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งทันทีในทุกประเทศที่มีประชาธิปไตยและระบบกษัตริย์ควบคู่อยู่ เพราะนี่ไม่ใช่ข่าวการแต่งงานของคนสองคน แต่มันคือการประกาศการก้าวเข้าสู่ราชวงศ์วินเซอร์อย่างสมบูรณ์ สำนักข่าว บี บี ซี ถ่ายทอดสดภาพของไดอาน่าหญิงสาวที่ดูขี้อาย ยืนเคียงข้างกับเจ้าฟ้าชายชาลผู้ทรงมีอายุมากกว่าเธอถึง สิบสาม ปี หลังมั่นหมาย ไดอาน่าถูกส่งเข้าสู่การดูแลในพระราชวังบักกิงแฮม เธอต้องเรียนรู้มารยาทราชสำนักแบบเข้มข้นภายในเวลาอันสั้น เธอได้รับการฝึกฝนทุกอย่างภายในพระราชวัง ช่วงเวลานั้น ไดอาน่าเริ่มพบว่าตัวเองเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากหญิงสาวที่เคยมีชีวิตธรรมดา เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ถูกจับตามองทุกวินาที และความโดดเดี่ยวก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ พิธีอภิเษกสมรสจัดขึ้น ณ มหาวิหารเซนต์พอล ซึ่งแตกต่างจากธรรมเนียมปกติที่มักจัดที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบี เหตุผลเพื่อให้มีพื้นที่รองรับแขกจำนวนมหาศาล และเพื่อความยิ่งใหญ่ที่เป็นภาพลักษณ์แห่งศตวรรษ มีผู้ชมถ่ายทอดสดทั่วโลกกว่า เจ็ดร้อย ห้าสิบ ล้านคน ถือเป็นงานพิธีทางราชวงศ์ที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในขณะนั้น เจ้าสาวปรากฏตัวในชุดแต่งงานสีงาช้าง ออกแบบโดยเดวิดแอนด์ อลิซาเบธ เอมานูเอล พร้อมเวลคลุมหน้าที่ยาวถึง ยี่สิบห้า ฟุต เป็นภาพลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของเทพนิยายที่ทุกคนอยากเชื่อว่าเป็นจริงแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คนสังเกตได้คือ ไดอาน่าไม่พูดคำว่าโอเบในคำสัตย์สาบาน ต่างจากธรรมเนียมของเจ้าหญิงองค์ก่อนๆ และนั่นคือการส่งสัญญาณแรกที่บอกว่าเธอจะไม่ใช่เจ้าหญิงแบบเดิมอีกต่อไป หลังพิธีแต่งงานทั้งสองเสด็จฮันนีมูนด้วยเรือพระราชพิธีบริทาเนียได้เริ่มต้นจากการล่องไปยังยิบรอลตาร์แล้วจึงออกเดินทางท่องทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จากภายนอกเหมือนจะเป็นช่วงเวลาของความสุข แต่ไดอาน่าเล่าว่าช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความเงียบ บนเรือพระสวามีอ่านหนังสือในขณะที่เธอนั่งมองท้องฟ้า พวกเขาเหมือนอยู่กันคนละโลกตั้งแต่วันแรกที่ครองคู่ ไม่นานนักหลังจากกลับจากฮันนีมูน ไดอาน่าเริ่มประสบภาวะบูลิเมีย ซึ่งเป็นอาการรับประทานแล้วอาเจียนเพื่อควบคุมน้ำหนัก เป็นอาการทางจิตที่เกิดจากความเครียดและการรู้สึกว่าควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ ในเดือนมิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ไดอาน่าประสูติพระโอรสองค์แรก คือเจ้าชายวิลเลียม และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ประสูติพระโอรสองค์ที่สอง คือเจ้าชายแฮร์รี่ เธอทุ่มเทกับบทบาทแม่อย่างเต็มที่ และนั่นคือจุดที่ไดอาน่าได้รับความรักจากประชาชนอย่างแท้จริง ภาพของเจ้าหญิงผู้ก้มตัวลงเล่นกับลูก หรือพาลูกไปโรงเรียน โดยไม่ต้องพึ่งพาพี่เลี้ยง กลายเป็นภาพใหม่ที่โลกไม่เคยเห็นเจ้าหญิงองค์ใดทำมาก่อน แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเจ้าฟ้าชายชาลกลับไม่ได้ดีขึ้น ความเย็นชาของพระสวามีทำให้เธอรู้สึกว่าเจ้าหญิงเป็นเพียงฉากหน้า ส่วนเบื้องหลังคือหญิงสาวที่ถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพังในพระราชวังที่กว้างใหญ่ แม้ไดอาน่าไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่สัญญาณความเจ็บปวดเริ่มปรากฏขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดโลกก็ได้รู้จักชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่นคือคามิลา พาร์เกอร์โบ ไดอาน่ารู้ว่าคามิลาคืออดีตรักของเจ้าฟ้าชายชาล ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้แต่งงานกันในตอนแรก แต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองยังคงอยู่ อยู่ในเงา และอยู่ในใจของชาลเสมอ ไดอาน่ากล่าวในบทสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่ามีเราสามคนในชีวิตแต่งงานนี้ มันก็เลยอึดอัดนิดหน่อย คำพูดนั้นไม่ใช่แค่การเปิดเผยความจริง แต่มันคือเสียงกรีดร้องที่โลกไม่เคยได้ยินจากเจ้าหญิงองค์ใดมาก่อน เจ้าหญิงไดอาน่าในช่วงปีแรกของการแต่งงาน คือหญิงสาวที่ทุกคนมองว่าเพียบพร้อม แต่ภายในของเธอแตกสลาย การให้สัมภาษณ์สื่อ เธอระบุว่าเธอเห็นของขวัญที่เจ้าฟ้าชายชาลเตรียมมอบให้กับหญิงอื่น ของชิ้นนั้นคือกำไลสลักตัวอักษร F และ G ซึ่งเป็นตัวย่อของเฟรดและแกลสตัน ชื่อสมมุติที่เขาใช้เรียกคามิลาน เรื่องนั้นทำให้ไดอาน่าร้องไห้ เธอรู้เรื่องนี้ก่อนแต่งงาน และต้องการจะยกเลิกพิธีแต่งงาน แต่เธอก็ต้องแต่ง นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเงียบ ความเจ็บ และความอดทน คามิลาพาร์เกอร์โบ เธอเป็นหญิงสาวจากตระกูลผู้ดีเก่า ที่มีบุคลิกมั่นใจ ตรงไปตรงมา และรักการขี่ม้า เหมือนเจ้าฟ้าชายชาล ความสัมพันธ์ของทั้งสอง เริ่มต้นตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่คามิลาตัดสินใจแต่งงานกับชายอื่นที่ชื่อแอนดรูว์โบล ซึ่งเป็นทหารม้าในราชสำนัก และยังเคยคบหากับเจ้าหญิงแอน ถึงแม้ทั้งสองคนจะไม่แต่งงานกัน แต่ความรู้สึกของชาลต่อคามิลานไม่เคยหมดไป ไดอาน่ารู้ทุกอย่าง แต่ไม่มีใครให้เธอพูด ไม่มีใครในราชสำนักที่พร้อมฟังหรือปกป้องเธอ ตลอดช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สื่ออังกฤษรายงานเพียงด้านหน้าของชีวิตสมรส แต่ด้านหลังเต็มไปด้วยข่าวลือ เธอเริ่มบันทึกความรู้สึกของตัวเองลงในเทปเสียง และมอบให้กับนักข่าวที่ชื่อ แอนดรูว์ มอร์ตัน ซึ่งภายหลังเขาเขียนหนังสือ ไดอาน่า เรื่องจริงของเธอ กลายเป็นหนังสือเบสต์เซลเลอร์ ที่เขย่าเก้าอี้ราชวงศ์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ ในหนังสือ แอนดรูว์ มอร์ตัน เปิดเผยว่า ไดอาน่าประสบภาวะซึมเศร้า พยายามทำร้ายตัวเองหลายครั้ง เธอเคยขู่จะโยนตัวเองลงจากบันได และเคยทำร้ายแขนตัวเองด้วยเศษกระจก แต่เธอไม่ได้อยากตาย เธอแค่อยากให้ใครสักคนรู้ว่าเธอยังอยู่ เมื่อหนังสือออกวางจำหน่ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราชวงศ์อังกฤษไม่สามารถเพิกเฉยได้ต่อไปอีก เสียงของหญิงสาวธรรมดาได้กลายเป็นเสียงที่โลกทั้งโลกฟัง แทนที่ประชาชนจะรังเกียจไดอาน่า แต่พวกเขากลับชื่นชม ในขณะที่เจ้าฟ้าชายชาลเริ่มถูกมองว่าไร้หัวใจ ไดอาน่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ลุกขึ้นยืนและต่อสู้ด้วยชีวิตของเธอ ขณะที่เทปเสียงของไดอาน่ากำลังสร้างแรงกระเพื่อม อีกด้านหนึ่ง เทปเสียงของเจ้าฟ้าชายชาลกับคามิลานรั่วไหล บทสนทนานั้นมีคำพูดส่วนตัว และกลายเป็นหัวข้อเยาะเย้ยในหน้าหนังสือพิมพ์ เรื่องราวที่ควรอยู่ในความลับ กลับกลายเป็นเรื่องหัวเราะเยาะของสื่ออังกฤษ ราชวงศ์อังกฤษถูกโจมตีอย่างรุนแรง ในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบสอง สำนักพระราชวังประกาศว่าเจ้าฟ้าชายชาลและเจ้าหญิงไดอาน่าแยกกันอยู่อย่างเป็นทางการ แต่ทั้งคู่ยังไม่หย่าร้าง แต่ชีวิตคู่ได้สิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ไดอาน่าให้สัมภาษณ์รายการแพนนารามาของช่อง บี บี ซี ในรายการนั้นเธอนั่งในเงามืด พูดด้วยเสียงเรียบแต่ชัดเจน เธอยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ทหารชื่อเจมส์ฮิลวิต เธอยอมรับว่าเธอเป็นคนเปราะบาง และเธอยอมรับว่าเธอไม่เหมาะกับระบบราชสำนัก และที่สำคัญที่สุด เธอยืนยันว่าเธอจะทำงานเพื่อประชาชนต่อไป แม้จะไม่ได้เป็นเจ้าหญิงอีกแล้วก็ตาม ในไม่นาน ราชินีทรงมีพระประสงค์ให้ทั้งสองหย่าร้างกันโดยเร็วที่สุด นับจากช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไดอาน่าเริ่มก้าวเข้าสู่ภาพของสื่อมวลชน เธอเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยเอดส์ เด็กเร่ร่อน คนไร้บ้าน นักโทษ ผู้ติดยา และผู้ป่วยโรคเรื้อน ไม่ใช่แค่ในอังกฤษ แต่ในประเทศกำลังพัฒนา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ภาพของเจ้าหญิงไดอาน่าที่จับมือกับชายผู้ป่วยโรคเอดส์กลายเป็นภาพข่าวดังระดับโลก ขณะนั้นเอดส์ยังถูกสังคมมองว่าเป็นโรคที่น่ากลัว น่ารังเกียจ และติดต่อง่าย ผู้ป่วยเอดส์มักถูกกีดกันอย่างรุนแรง ไม่มีใครกล้าสัมผัสตัวพวกเขา แต่ไดอาน่าไม่เพียงจับมือ เธอมอง ยิ้ม และเรียกชื่อผู้ป่วยเหล่านั้นอย่างเคารพ เธอกล่าวกับสื่อว่าคุณสามารถจับมือของผู้ป่วยเอดส์ได้ คุณสามารถกอดพวกเขาได้ คำพูดนี้ทำให้ทัศนคติของสังคมเปลี่ยนไป ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขยอมรับว่าเธอทำมากกว่านโยบายของรัฐบาลทั้งหมดที่ผ่านมา ไดอาน่าให้ความสำคัญกับกลุ่มคนที่ถูกเมิน เธออุปถัมภ์องค์กรหลายแห่ง เช่น ที่พักพิงสำหรับคนไร้บ้าน หน่วยงานช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเรื้อน องค์กรสนับสนุนผู้ติดยา มีครั้งหนึ่ง เธอนั่งพับเพียบบนพื้นซีเมนต์ พูดคุยกับหญิงสาวโรคเรื้อน นานกว่าครึ่งชั่วโมง โดยไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้ามา เจ้าหน้าที่องค์กรบอกว่า เธอไม่ขอให้ใครเก็บภาพ เพราะเธอไม่ได้ทำเพราะต้องการถูกมองเห็น ในช่วงปลายชีวิต ไดอาน่าให้ความสนใจกับการต่อต้านทุ่นระเบิด เธอร่วมงานกับองค์กร เฮโลทรัส ซึ่งทำหน้าที่กู้ระเบิด ในประเทศหลังสงคราม เดือนมกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เธอเดินลุยพื้นที่ที่เคยเป็นเขตสงครามกลางเมืองในเมืองฮุยลู ประเทศแองโกลา ใส่หมวกกันกระสุน เสื้อเกราะ และเดินช้าๆ ผ่านทุ่นระเบิดที่ยังไม่ถูกกู้ เป็นภาพที่สะเทือนใจทั้งโลก นักวิจารณ์บางคนกล่าวว่าเธอทำเกินขอบเขตราชวงศ์ แต่องค์การสหประชาชาติกล่าวชัดเจนว่าไดอาน่าคือกระบอกเสียงที่คนฟังมากที่สุดในยุคนั้น การเดินผ่านกับดักความตายของเธอทำให้โลกหันมารณรงค์ต่อต้านทุ่นระเบิดอย่างจริงจัง จนปีถัดมามีการลงนามในอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามการใช้และผลิตทุ่นระเบิดแบบต้านบุคคล นับเป็นผลลัพธ์ที่ไดอาน่าส่งแรงสั่นสะเทือนไว้ แม้หลังเธอเสียชีวิตไปแล้ว สิ่งที่ทำให้ไดอาน่าต่างจากเจ้าหญิงองค์อื่นในโลก ไม่ใช่เสื้อผ้า ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือการมองเห็นมนุษย์คนอื่น ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นพวกเขา ในสายตาของสถาบันนี่อาจเป็นความวุ่นวาย แต่ในสายตาของคนทั้งโลก ไดอาน่าคือคนที่ทำให้เจ้าหญิงกลายเป็นเพื่อนมนุษย์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไดอาน่ากับเจ้าฟ้าชายชาลหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการ เธอสูญเสียพระยศ Her Royal Highness แต่ยังคงรักษาสถานะ Princess of Wales เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ในฐานะแม่ของรัชทายาทแห่งบัลลังก์อังกฤษ เธอย้ายออกจากพระราชวังบักกิงแฮม และตั้งถิ่นฐานในพระตำหนักเคนซิงตัน ใช้ชีวิตในการทำการกุศล และให้สัมภาษณ์เพียงเล็กน้อยกับสื่อ แม้ไดอาน่าจะกลายเป็นผู้เป็นที่รักของทั้งโลก แต่เธอกลายเป็นเหยื่อของการเฝ้าติดตามตลอดเวลา เธอถูกตามถ่ายภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของเธอไม่มีมุมสงบ ปาปารัสซี่ตามเธอทุกประเทศ ทุกสถานที่ โดยเฉพาะเมื่อเธอมีความสัมพันธ์กับชายคนใหม่ ในช่วงปีสุดท้าย ไดอาน่าเริ่มมีความสัมพันธ์กับโดดี้ อัลฟาเยส ลูกชายของโมฮัมหมัด อัลฟาเยส มหาเศรษฐีชาวอียิปต์ เจ้าของห้างแฮร์รอด และทีมฟุตบอลฟูแล่มในอังกฤษ โดดี้ไม่ใช่คนราชวงศ์ แต่เป็นชายที่อบอุ่น และปกป้องไดอาน่าจากแสงแฟลชและความอึดอัดในวัง มีข่าวลือว่าเขาเตรียมจะขอเธอแต่งงาน แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน พวกเขาใช้เวลาในฝรั่งเศสด้วยกันช่วงฤดูร้อน และนั่นคือช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตที่ทั้งโลกไม่เคยลืม ในคืนวันที่ สามสิบ สิงหาคม เข้าสู่เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ้าหญิงไดอาน่าและโดดี้อัลฟาเยสกำลังเดินทางออกจากโรงแรมริตในปารีส พร้อมกับคนขับรถที่ชื่อองรีปอน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พวกเขากำลังหลบหนีจากกลุ่มปาปารัสซี่ และเมื่อขับรถผ่านอุโมงค์ปงเดอลันมา รถของเขาพุ่งชนเสาคอนกรีตด้วยความเร็วสูง โดดี้เสียชีวิตทันที คนขับเสียชีวิตเช่นกัน ส่วนไดอาน่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในช่วงเช้ามืดของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเจ็ด การสูญเสียเจ้าหญิงแห่งหัวใจของประชาชน สั่นสะเทือนทั่วโลก เรื่องราวของเธอยังไม่จบเพียงเท่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมีการรายงานข่าวโดยละเอียด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหญิงไดอาน่าและโดดี้อัลฟาเยสกลับมาถึงโรงแรมริตหลังใช้เวลาทั้งวันบนเรือยอชต์ส่วนตัวในเมดิเตอร์เรเนียน ทั้งสองเข้าพักในห้องชั้นบนสุดของโรงแรม สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มีปาปารัสซี่รออยู่หน้าโรงแรมจำนวนมาก โดดี้โทรปรึกษาบอดี้การ์ดถึงการหลีกเลี่ยงนักข่าว พวกเขายกเลิกอาหารค่ำที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง และเปลี่ยนแผนกระทันหันเพื่อรับประทานอาหารภายในโรงแรมทันที ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดดี้สั่งให้เตรียมรถ Mercedes-Benz เอส สองแปดศูนย์ สีดำ พร้อมคนขับคือ อองรีปอล อองรีปอลในขณะนั้นได้ดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วที่บาร์ของโรงแรม และมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่าค่ากฎหมายฝรั่งเศสถึง สาม เท่า เที่ยงคืน ยี่สิบ นาที คืนเข้าสู่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ไดอาน่าและโดดี้พร้อมอองรีปอลและบอดี้การ์ดคือเทรเวลรีโจน ออกจากประตูด้านหลังของโรงแรม มีรถสื่อมวลชนและปาปารัสซี่ตามถ่ายภาพเป็นจำนวนมาก อองรีปอลเร่งเครื่อง หลบหนีปาปารัสซี่ มุ่งหน้าไปที่ปลาสเดลาคองกอร์ด เข้าสู่อุโมงค์ของฝรั่งเศส เที่ยงคืน ยี่สิบห้า นาที ขณะเข้าโค้งในอุโมงค์ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะนั้นกฎหมายจำกัดเพียง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถชนเข้ากับเสาคอนกรีตต้นที่ สิบสาม ของอุโมงค์ โดดี้และอองรีปอลเสียชีวิตทันที ไดอาน่าได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณหน้าอกและหัวใจ เทรเวอร์รีโจนเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตแต่บาดเจ็บสาหัส เที่ยงคืน สามสิบ ถึงเวลา หนึ่งนาฬิกา หน่วยฉุกเฉินของฝรั่งเศสมาถึงที่เกิดเหตุ ไดอาน่าถูกนำตัวออกจากซากรถ ซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่ทรวงอก ร่างกายมีบาดแผล แต่ยังมีสัญญาณชีพจรอ่อนๆ สองนาฬิกาหกนาที รถพยาบาลถึงโรงพยาบาล ปีเตีย ซาเปติเย่ ทีมแพทย์พยายามผ่าตัดช่วยชีวิตกว่า สอง ชั่วโมง แต่ไม่สามารถกู้ชีพได้ สี่นาฬิกา เจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชนม์ มีการประกาศข่าวอย่างเป็นทางการจากแพทย์และรัฐบาลฝรั่งเศสในเวลา หกนาฬิกา ฝรั่งเศสเปิดการสอบสวนทันทีและสรุปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว่า อองรีปอลมีความผิดฐานขับรถเร็วขณะเมา ไม่มีหลักฐานว่าเป็นการลอบสังหาร อังกฤษเปิดการไต่สวนในปีคริสตศักราช สองพันสี่ ถึง สอง องพันแปด การสรุปเหมือนกันคือเกิดจากความประมาทของคนขับรถและการไล่ล่าของปาปารัสซี่ มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าไดอาน่าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เธอบาดเจ็บจนเสียชีวิต การผ่าชันสูตรเปิดเผยว่าเธอมีเลือดในทรวงอกและหัวใจฉีกขาดบางส่วน แพทย์กล่าวว่าแม้จะมาเร็วที่สุดก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ ข่าวการเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกในเวลาไม่ถึงสามชั่วโมง ประชาชนอังกฤษเริ่มออกแสดงความไว้อาลัยทันที หน้าวังเคนซิงตัน ซึ่งเต็มไปด้วยช่อดอกไม้ บางคนร้องไห้ด้วยความตกใจและเศร้าเสียใจ ประชาชนรู้สึกว่าพวกเขาสูญเสียเจ้าหญิงของหัวใจ ไม่ใช่เพียงเพราะสถานะราชวงศ์ แต่เพราะเธอเป็นคนของประชาชน สำนักพระราชวังอังกฤษในขณะนั้นไม่มีการออกแถลงการทันที สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ทรงประทับอยู่ที่บาลมอรัล พร้อมกับเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ ทรงตัดสินพระทัยที่จะไม่ให้ข่าวมากนัก เพื่อปกป้องจิตใจของหลานชายทั้งสอง วันที่ หก กันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พิธีศพของไดอาน่าเกิดขึ้นที่กรุงลอนดอน ผู้คนราว สองจุดห้า พันล้านคนทั่วโลกเฝ้าดูผ่านหน้าจอโทรทัศน์ในวันนั้น ถนนสายหลักในกรุงลอนดอนเต็มไปด้วยเสียงสะอื้น เจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ ซึ่งขณะนั้นมีพระชนเพียง สิบห้า และ สิบสอง ต้องเดินเคียงข้างโลงศพพระมารดา ผ่านประชาชนและกล้องนับร้อย หลังจากการเสียชีวิต บิดาของโดดี้อัลฟาเยต คือโมฮัมเหม็ดอัลฟาเยต ได้กล่าวหาว่าเป็นการลอบสังหารของหน่วยข่าวกรองของอังกฤษ โดยอ้างว่าราชวงศ์ไม่ต้องการให้ไดอาน่าแต่งงานกับชาวมุสลิม และเธออาจตั้งครรภ์อยู่ในขณะนั้น แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่ทฤษฎีสมคบคิดนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สื่อมวลชนจำนวนมากเกาะติด รัฐบาลอังกฤษตั้งคณะสอบสวน ใช้เวลา สาม ปี และตีพิมพ์กว่า แปดร้อย หน้า ผลสรุปคือเป็นอุบัติเหตุจากการขับรถเร็วของอองรีปอล ซึ่งขณะนั้นมึนเมา และไม่มีการลอบสังหาร การเสียชีวิตของไดอาน่านำไปสู่จุดเปลี่ยนของสถาบันกษัตริย์อังกฤษ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ทรงเริ่มเปิดพระองค์มากขึ้น มีการปรับทัศนคติและรูปแบบการสื่อสารกับประชาชน ราชวงศ์ยุคใหม่เข้าใกล้ประชาชนมากขึ้น มากกว่าที่เคยเป็นในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ชีวิตของไดอาน่ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์ ซีรีส์ สารคดี เช่น The Crown ของ Netflix และ Spencer ที่รับบทโดยคริสเตน สจวต ปัจจุบันเจ้าฟ้าชายชาล อดีตพระสวามีของไดอาน่า ในปีคริสตศักราช สองพันห้า ทรงสมรสกับคามิลา ปาร์เกอร์โบล ผู้หญิงที่เป็นรักเก่าของพระองค์ตั้งแต่ก่อนเสกสมรสกับไดอาน่า ประชาชนอังกฤษส่วนหนึ่งเคยต่อต้าน แต่ภายหลังยอมรับบทบาท หลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เจ้าฟ้าชายชาลส์ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าชาลส์ที่สาม และคามิลาได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชินีคามิลา ยี่สิบ กว่าปีของการจากไปของไดอาน่า โลกยังคงพูดถึงเธอในฐานะผู้หญิงของหัวใจ ความเมตตา ความกล้าหาญ และการยืนหยัด รูปปั้นของเธอถูกสร้างขึ้นที่พระราชวังเคนซิงตัน เจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ยังทรงระลึกถึงพระมารดาอย่างเสมอ หลังจากจบพิธีณเวสต์มินสเตอร์ โลงศพของเจ้าหญิงไดอาน่าไม่ได้ถูกฝังในสุสานของราชวงศ์ แต่ถูกอัญเชิญกลับไปยังบ้านเกิดของตระกูลสเปนเซอร์ ที่เมืองนอร์ทแฮมป์ตันเชียร์ สถานที่ฝังศพเป็นเกาะกลางน้ำเงียบสงบที่เรียกว่า The Overlake ที่ที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ไม่มีสุสาน ไม่มีหินแกะสลัก เป็นสถานที่ธรรมชาติและความเงียบงันที่เหมือนพาไดอาน่ากลับไปพักผ่อนสู่ความเป็นนิรันดร์อีกครั้ง นี่คือทั้งหมดของเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่จากไปพร้อมกับความรักของคนทั้งโลก คืนนี้เวลาของออกแบบความสุขในช่วง Good Night Story เรื่องเล่าก่อนนอนหมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ผมพร้อมกับเจ้าหญิงไดอาน่าต้องลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในตอนหน้า คืนนี้ Good Night ครับ